สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้าพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกรอบนึงครับ อ่ารอบที่แล้วผมก็ได้ อย่าว่ารอบเลย คลิปที่แล้วนะครับ ก็ เหรียญนี้นะครับ ยังไม่ได้ดูเนื้อด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับบังเอิญผมไปเจอพบกับ องค์นี้ครับ เป็นพระอุปคุตนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจนึกว่าเป็น พระเขมรนะครับ แต่พอได้ดูประวัติของหลวงพ่ออิ่ม นะครับ วัดหัวเขานะครับ สุพรรณบุรีแล้ว แล้วก็มีคนได้ลงคลิป อุปคุตนะครับ พระอุปคุต ผมก็ได้ดูก็พบว่า เป็นของหลวงพ่ออิ่มนะครับ ซึ่งเป็นหล่อโบราณนะครับ ซึ่งองค์นี้น่าจะเป็นองค์ครูได้นะครับ เนื้อโลหะนะครับ ของหลวงพ่อหลวงพ่ออิ่มนะครับ ซึ่งก็ ถ้า อายุแล้วก็ ถ้าอยู่ทันยุคท่านก็ ก็จะเกือบ ร้อยปีนะครับ ผมว่า ผมก็ไม่ทราบว่าพิมพ์นี้ท่านหล่อขึ้นเมื่อใดนะครับ แล้วก็ ท่านสร้างขึ้นเมื่อใดก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าดูจาก เนื้อโลหะแล้วเนี่ย เก่านะครับ นะครับ ก็เก่านะครับ ร่องรอยตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าท่านโดนอะไรนะครับ หรือว่าจากการหล่อผมก็ไม่ทราบนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นโลหะที่โอ้ หนักนะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับ เรื่องมหาเสน่ห์นะครับ ตามที่ผมดูคลิปของท่านอื่นมานะครับว่าเป็น มหาเสน่ห์นะครับ ค้าขายนะครับผม ซึ่งองค์นี้ไม่มี ไม่มีห่วงนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นการตัดช่อหรือเปล่านะครับ ท่านจะเห็นไหมครับ คือเท่าที่ พอทราบมาจากคลิปอื่นเขาบอกว่าปั้นแล้วก็หล่อเลยนะครับแต่ว่า จะไม่ไม่ ไม่มีพิมพ์นะครับ คือปั้นหุ่นปั้นหุ่นนะครับปั้นหุ่นเทียนหรือยังไงนะครับ แล้วก็ ทำเบ้าหล่อเลยนะครับผม ก็เป็น เป็นองค์ๆไปนะครับแต่ไม่ไม่มีไม่มีพิมพ์นะครับ ไม่มีแม่พิมพ์นะครับ นี่แสดงความเก่านะครับผม ให้เห็นว่าองค์นี้น่าจะมีความเก่านะครับ น่าจะถึงยุคท่านนะครับแล้วก็ ถึงยังไงเราก็ ยังยังไม่ได้ดูเนื้อนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไว้ดูเนื้อในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็มาดูกันเรื่องรูปทรงนะครับ พระอุปคุตนะครับ พุทธคุณด้านเมตตานะครับ มหาเสน่ห์นะครับผม ซึ่งองค์นี้อยู่กับผมมานานแล้วผมก็ตอนแรกผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่าจะเป็นของหลวงพ่ออิ่มนะครับ หลังจากได้ดูคลิปของท่านอื่นแล้วก็เออรูปทรง แบบเดียวกันนะครับแล้วก็น่าจะ เป็นของหลวงพ่ออิ่มนะครับสันนิษฐานได้ว่าจะเป็นของหลวงพ่ออิ่มนะครับ ที่จริง เห็นลักษณะอย่างนี้นึกว่าเป็นของ ทางเขมรกันนะครับแต่เป็นของหลวงพ่ออิ่มนะครับ ท่านดูเนื้อครับ นะครับเห็นนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นหล่อนะครับพระหล่อโบราณนะครับ โอโลหะท่านหนักนะครับ แล้วก็คราบขาวๆเนี่ยท่านขึ้นมาเองนะครับ คือคือท่านท่านท่านเกิดขึ้นมาเองนะครับผม ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับ เก็บไว้ในตู้นะครับผม ผมก็ ไม่ผมก็ไม่ทราบที่มาเพราะว่าก็เห็นอยู่ที่บ้านนะครับ ผมก็มาเก็บรักษาไว้นะครับ เห็นว่าเป็นโลหะเก่าดี พุทธศิลป์สวยดีครับก็เลย เก็บ ไว้นะครับ ก็ไม่ได้ สืบประวัติเท่าไหร่นะครับ ตอนหลังนี้พอดูมาพบกับ เหรียญ เสมาก็เอามาศึกษาดูก็เป็นของหลวงพ่ออิ่มแล้วก็ได้ ดู เห็นมี หลายท่านบอกว่าเป็นพระอุปคุตก็เลย เสิร์ชหาดูนะครับ ทาง YouTube ก็มีผู้ที่เอามาลงครับทำคลิป ก็ได้ทราบว่านี่คือ พระอุปคุตนะครับ ด้านมหาเสน่ห์นะครับ ท่านก็สวยงามนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้อีกแบบอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับผม มหาเสน่ห์ครับผม แต่ผมไม่เคยลองนะ <laughs> ผมไม่เคยลอง ใช้นะครับ <laughs> แต่มีคนเขาเคยลงคลิปว่าโอ้ ก็เรียกว่าก็ไม่ใช่ย่อยนะครับเกี่ยวกับ มหาเสน่ห์เนี่ยครับ ใครเห็นก็ ชอบอะครับ ผมไม่เคยลองนะครับผมผมก็เก็บไว้ในตู้นะครับ นะครับเห็นไหมครับเป็นความเก่าของท่านนะครับมีคราบขาวๆเนี่ยครับเต็มไปเลย นะครับเนี่ยคราบขาวๆนะครับ เป็นคราบอะไร นะครับ นะครับมีแร่อะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองใช้แม่เหล็กแรงสูงดูนะครับว่า ท่านจะติดไหมนะครับผม เพราะว่ายุคก่อนยุคสมัยโบราณเนี่ย การหล่อพระ สมัยก่อนเนี่ย รุ่นสองสี่พศสองพันห้าร้อยไอ้พศสองพันสี่ร้อยเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะ มีส่วนผสมของเหล็กด้วยนะครับ มีแร่เหล็กแร่อะไรเนี่ยครับ แร่เหล็ก มีโลหะชนิดต่างๆนะครับ ไม่ใช่มีแค่สองชนิดนะครับไม่ใช่เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบนะครับทดสอบกับแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ อ่านะครับผมก็จะทดสอบกับแม่เหล็กแรง แม่เหล็กแรงสูงนะครับ ว่าท่านจะ ดูดไหม ครับอันนี้ตั้งนี้ไม่นั่นนะครับ ต้องเอาพื้นเรียบอะครับ อย่างนี้จะ มีมีนะครับ มีนิดๆนะครับผมจะต้องตั้ง พื้น พื้นราบนะครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ นะครับ โอ้มีนะครับผม ยุคโบราณนี่ดูได้เลยนะครับหล่อโบราณนี่ เหล็กดูดแม่เหล็กแรงสูงนี่จะดูดได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงดูดติดแรงขนาดนั้นนะครับ นะครับ ได้นะครับผม แสดงว่ามีแร่เหล็กอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าแร่เหล็กชนิดไหนนะครับมีส่วนผสมของแร่เหล็กนะครับ เพราะการทำเนื้อ เนื้อโลหะสำริดเนี่ยครับมีส่วนผสม แร่ธาตุ โลหะธาตุตั้งแต่ สามชนิดขึ้นไปนะครับผม จะไม่ใช่ทองเหลืองนะครับทองเหลืองก็จะเป็น สัดส่วนของทองแดงกับสังกะสีนะครับแต่องค์นี้จะมีทองแดงนะครับ ตะกั่วดีบุกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหล็กนะครับ ซึ่งแร่ธาตุในยุคนั้น ยุคเดียวกันนี่ น่าจะ น่าจะใช้แร่ธาตุเดียวกันนะครับผมว่านะครับ แต่ว่าอยู่ที่ปริมาณ สัดส่วนเนาะ สัดส่วนว่าต้องการยังไง นะครับแล้วแต่แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านนะครับ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะครับ ว่ามีแร่เหล็กนะครับ เป็นเนื้อโบราณนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ถ้าเกิดยุค นี้จะต้องมีสนิมโลหะนะครับ เนื้อท่านจะต้องพุนนะครับเดี๋ยวจะต้องส่องกล้องกำลังขยายสูงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราค่อยมาส่องกันเนาะ รวมทั้ง องค์นี้น่าจะเป็นองค์ครูได้นะครับ ว่าเนื้อหามวลสารเนื้อโลหะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาเปรียบเทียบกับองค์นี้นะครับว่า ท่านอยู่ในยุคเดียวกันหรือเปล่า นะครับ ถ้าท่านอยู่ในยุคเดียวกัน เหรียญ เหรียญนี้ก็ต้อง ก็ต้องทันท่านนะครับ นะครับท่านดูครับใกล้เคียงกันไหมครับเนื้อโลหะ เป็นของหลวงพ่ออิ่มไหมครับท่านดูครับ สูตรโลหะเนี่ยนะครับ นะครับผม สีสันใกล้เคียงมากเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะมาพิสูจน์ ด้วย การดูสนิมโลหะนะครับ ทั้งสององค์นี้นะครับผม ของหลวงพ่ออิ่มนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม